สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม1 2นะคะดิฉันนางสาวกนกพรภูมิราช
ดิฉันนางสาวจันทร์จิรา คำภาทู
ดิฉันนางสาวจิราพรบุญจงค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องปฏิกรณ์แบบ CSTR ค่ะ
ต่อไปจะเป็นการแนะนำอุปกรณ์และเครื่องมือนะคะ อย่างแรกเลยเราจะใช้เป็นเครื่อง CSTR unit นะคะ แล้วก็จะใช้เป็น beaker แล้วก็เป็นเครื่อง UV visible spectrophotometer นะคะ จากนั้นจะเป็นสารเคมีที่เราใช้ โดยเราจะใช้เป็น น้ำเฮโลบอยนะคะ แล้วก็สารละลายเปอร์ออกไซด์ค่ะ
ขั้นตอนแรกของการทดลองนะคะ เราจะทำการปรับอัตราการไหลของสารละลายอินทรีย์ แล้วก็ปรับอัตราไหลของสารละลายเปอร์ออกไซด์ให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการปรับปุ่ม stirrer นะคะ ไปที่หมายเลข 5 เพื่อทำให้ใบพัดในถังนะคะ เกิดการหมุน เมื่อได้อัตราไหลที่ต้องการนะคะ เราจะทำการปล่อยสารละลายอินทรีย์เข้ามายังถังใบที่ 1 นะคะ ข้อควรระวังในการทำแลบนี้นะคะ คือห้ามให้สารละลายอินทรีย์ในถังหมดเด็ดขาด ควรต้องเติมสารละลายอินทรีย์อย่างสม่ำเสมอ เมื่อสารละลายอินทรีย์เข้ามายังถังใบที่ 1 จนเต็มแล้วนะคะ สารละลายอินทรีย์จากถังที่ 1 จะไหลเข้าสู่ถังที่ 2 เมื่อสารละลายอินทรีย์จากถังที่ 2 เต็มแล้ว น้ำจะเคลื่อนที่เข้าสู่ท่อ แล้วไหลไปยังถังที่เราเตรียมไว้รองรับ
มันไม่ขึ้น
เมื่อสารละลายอินทรีย์หยดลงบนถังที่เราเตรียมไว้รองรับน้ำเป็นหยดแรก เราจะทำการเก็บตัวอย่างสารละลายอินทรีย์ทั้งสองถังทันที โดยการเก็บตัวอย่างจากวาล์วทั้งสองข้าง เก็บทุกๆ 5 นาทีเป็นเวลา 40 นาที จากนั้นเราจะทำการกรองสารด้วยกระดาษกรอง แล้วนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ 510 นาโนเมตร ด้วยเครื่อง UV Visible Spectrophotometer เทียบกับมาตรฐานและคำนวณหาอัตราเร็วของการเกิดปฏิกิริยาที่เวลาต่างๆ โดยใช้สมการดังนี้
อันนี้รู้สึกว่าเป็น
กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลาแกน x กับอัตราการเกิดปฏิกิริยาแกน y ของถังที่ 1 สีน้ำเงิน ถังที่ 2 สีส้ม สิ่งที่เห็นจากกราฟ ถังที่ 1 เริ่มมีอัตราการเกิดปฏิกิริยาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายใน 5 นาทีแรก จุดสูงสุดแรกอยู่ที่ 300-350 มิลลิกรัม per ลิตรคูณมิลที่เวลา 5 นาที หลังจากนั้นอัตราลดลง แล้วกลับมามีจุดเล็กๆประมาณ 280-300 มิลลิกรัม per ลิตรคูณมิลที่เวลา 20 นาที หลังจากนั้นลดลงอีกครั้ง และช่วงท้ายที่ 40 นาที อัตรายังมีค่าอยู่ประมาณ 200 มิลลิกรัม per ลิตรคูณมิล ถังที่ 2 คือเส้นสีส้ม ช่วงแรกการเกิดปฏิกิริยาจะช้ากว่าถังที่ 1 หลังจากนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและมีจุดสูงสุดประมาณ 900 มิลลิกรัม per ลิตรคูณมิลที่เวลา 20 นาที หลังจากนั้นอัตราลดลงใกล้ศูนย์ที่เวลา 30 นาที แล้วค่อยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยที่เวลา 40 นาที ประมาณ 300 มิลลิกรัม per ลิตรคูณมิล จากถังที่ 2 จะเห็นได้ว่ามีจุดสูงสุดที่ใหญ่และชัดเจนกว่ามาก แสดงถึงการเกิดปฏิกิริยาที่รวดเร็วและรุนแรงในช่วงกลางของเวลา